สวัสดีครับ พบกับรายการ HU Project นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญ 2 ท่านนะครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีครับ วิวัฒน์ทรงวาจาครับ
สวัสดีค่ะ สุวิมลฉายาปัญจะค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องยอมรับกันเลยนะครับว่า สังคมไทยในสมัยนี้นะครับพบปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เนื่องจากเด็กๆ และวัยรุ่นของเราเนี่ย เริ่มคบเพื่อนต่างเพศ เริ่มมีอิสระทางความคิด และสามารถทำอะไรได้ตามใจตัวเองมากขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้วัยรุ่นมีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรครับ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าครับว่า คุณคิดอย่างไรบ้างกับรักในวัยเรียนครับ
รักในวัยเรียนนะครับ ก็ผมสำหรับผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับ เด็กนักเรียนที่จะมีความรักในวัยเรียนนะฮะ
ครับผม
แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตนะครับ ครับอย่า แบบ อย่าละเลยให้มันมากไปกว่านี้ครับ
แล้วคุณสาครับคิดว่ายังไง
สำหรับรักในวัยเรียนนะคะก็ความคิดคล้ายๆกันนะคะก็เป็นเรื่องที่ปกตินะคะที่เด็กๆเราจะมีความรักนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้ใหญ่ต้องให้ความรู้กับเด็กนะคะว่ารักเราควรจะเป็นยังไงถ้ายิ่งเราไปปิดกั้นเด็กอย่างเงี้ยคิดว่านะคะว่าเด็กอาจจะอยากรู้อยากลองอะค่ะก็เลยจะไม่ปรึกษาพ่อแม่คิดว่าผู้ใหญ่มีส่วนสำคัญมากค่ะ
ครับผม แล้ว คิดยังไงครับกับคำเนี้ยไอประโยคเนี้ยผมก็คิดหนักเหมือนกันไอจุดเทียนกลางสายฝนเนี่ย
จุดเทียนกลางสายฝนก็ได้เห็นนะคะว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบเปลี่ยนคำคำนี้ไปเลยอย่างเช่นเอาร่มมากางเพื่อให้ฝนไม่โดนเทียนอย่างเงี้ยค่ะเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกใจนะคะแต่ว่า
อ่า
ถ้าเด็กเขาคิดแบบนั้นแล้วเขาก็คือเอาร่มมากางให้แบบว่าป้องกันตัวเองไม่ให้เทียนของตัวเองดับนี่ก็เป็นสิ่งที่เขา น่าชื่นชมเขานะคะว่าเขาอุตส่าห์คิดแต่ว่าต้องอยู่ที่การกระทำของเขาด้วยว่าได้ไหมอะค่ะ
เรามาอยู่ที่คำถามสุดท้ายกันนะครับ พี่วัดมีแฟนไหมครับ
อ๋ออดีตเคยมีครับ
อ๋อ
ปัจจุบันโสด
อ่ะ สมมติว่าตอนนี้มีแล้วกันนะครับผม
อ่าครับ
ครับถ้าพี่วัดทำเขาท้องเนี่ยพี่วัดจะมี วิธีแก้ไขหรือทำยังไงต่อไปครับ
ถ้าทำผู้หญิงท้อง
ใช่ครับ
ก็ ถ้าเป็นผมนะผมก็ต้องรับผิดชอบครับ เพราะว่า ในเมื่อเราทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องรับผิดชอบเราเป็นลูกผู้ชายพอครับแต่ก็ต้อง เข้าหาพ่อแม่กับฝ่ายหญิงครับแล้วก็ไปพูดคุยกันว่า จะตกลงกันยังไงจะเอากันยังไงครับแต่คงไม่ทำแท้งนะครับ
ครับผม
เก็บลูกไว้ครับ ครับ
ฟังไว้นะครับ แล้ว คุณสาครับถ้าคุณสาเป็น ถ้าคุณสาท้องอะครับคุณสาจะทำยังไง
เป็นคำถามที่ตอบยากมากค่ะก็ ในส่วนตัวก็คือตอนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดเจอเองแล้วมันจะรู้สึกยังไงแต่ก็คิดเอาไว้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็สิ่งที่ต้องทำนะคะก็คิดว่าควรจะบอกพ่อแม่ของเราค่ะอันดับแรกแล้วก็ต้องบอกคนที่ทำเราท้องด้วยว่าเนี่ยเราท้องเพราะว่ามีอะไรกับ เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันดับแรกก็ต้องบอกพ่อแม่ก่อนเพราะว่าคิดว่ายังไงพ่อแม่ของเราก็น่าจะให้คำปรึกษาเราได้ดีที่สุดค่ะ
ครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยแบบที่ผมเห็นจากข่าวทางโซเชียลมานะ คือ ผู้หญิงเนี่ยไปบอกผู้ชายแต่ผู้ชายนี่แทบจะไม่เอาเลยอะแบบ ไล่ไปทำแท้งอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แล้วถ้าคุณสาเจออย่างเงี้ยคุณสาทำยังไง
คิดว่ายังไงก็คงไม่ทำอะค่ะเพราะว่ายังไงดีอะเขาก็เกิดมาแล้วใช่ไหมคะก็เป็นลูกของเราก็ถือว่าเป็นลูกของเราจริงๆการที่จะมีลูกสักคนนี่สำหรับสานี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์ดีนะคะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสมใช่ไหมคะแต่ว่าในเมื่อเขาเกิดมาแล้วคิดว่ายังไงก็ต้องรักษาเขาไว้เลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผมและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของวัยรุ่นส่วนเพียงส่วนหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ผมมีวิทยากรคนหนึ่งนะครับ คือแพทย์หญิงจิราภรณ์ประเสริฐวิทย์ครับผมเรามาฟังความรู้ความคิดเห็นของเขากันครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยหมอก็เข้าใจนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคงจะตกใจเนาะแล้วก็รู้สึกผิดหวัง แต่ว่าต้องอยู่กับมันสั้นๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ลูกต้องการมากที่สุดเนี่ยก็คือกำลังใจแล้วก็ความช่วยเหลือจากเรานะคะการแก้ปัญหาเนี่ยก็เป็นได้ตั้งแต่การพูดคุยกับคนรอบข้างนะคะคุยกับแฟนนะคะหาข้อตกลงร่วมกันหาทางออกร่วมกันคุยกับครอบครัวนะคะแล้วก็ดูว่าเขาจะช่วยเหลืออย่างไรกันได้นะคะสมมุติว่ามันไม่มีทางออกจริงๆเนี่ยก็ลองไปคุยกับสถานที่ที่อาจจะช่วยให้การช่วยเหลือนะคะอย่างที่รามาธิบดีเองเนี่ยเราก็มีคลินิกวัยรุ่นนะคะที่ดูแลแม่วัยรุ่นหรือว่าเด็กที่มีปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะคะก็มาพูดคุยกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยนะคะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณแพทย์หญิงจิราภรณ์ประเสริฐวิทย์มากๆเลยนะครับที่มาให้คำแนะนำในวันนี้แล้วเราก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับผมขอบคุณครับสำหรับน้องๆที่พบเจอปัญหาหรือเหตุการณ์นี้นะครับผมก็หวังอย่างยิ่งว่ารายการของเราเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้น้องๆผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ด้วยดีนะครับ อย่าลืมนะครับปรึกษาครอบครัวดีที่สุดครับผมสำหรับวันนี้รายการของเรา HCU Project ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ